เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie และวันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็ได้ดำเนินมาถึงตอนที่สามร้อยสิบแปดแล้วนะครับซึ่งผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งมากๆนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนดูแล้วชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับผมหลังจากที่พระเอกเนี่ยนะครับได้เข้าต่อสู้กับองครักษ์เฝ้าประตูก็ดูเหมือนกับว่าองครักษ์คนนี้นั้นจะมีฝีมือที่เก่งกาจเอามากๆเหมือนกับที่พระเอกได้คาดการเอาไว้นะครับผมซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ถูกมันซัดจนกระเด็นและทันใดนั้น ทั้งสองคนก็ได้ทำการซัดพลังเพื่อโจมตีซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้ซัดกับองครักษ์ด้วยความดุเดือดเป็นอย่างมากจากนั้นนะครับผมพระเอกก็ได้บอกว่าหากเป็นแบบนี้เห็นทีก็คงต้องใช้วิชานั้นแล้วล่ะซึ่งพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังขั้นสูงสุดจากดาบราชันนะครับผมหายตัวเข้าไปโจมตีจนเกิดเป็นแรงระเบิดที่ระเบิดอย่างรุนแรงนะครับซึ่งองครักษ์นั้นก็ได้สลายหายไป และต่อมานะครับพระเอกก็ได้เดินเข้าไปทำลายผนึกและก็ได้เดินลึกเข้ามายังโถงของสำนักนิกายดวงดาราซึ่งพระเอกนั้นก็ได้พบกับของวิเศษอะไรบางอย่างซึ่งก็ได้มีอสูรค้างคาวตัวหนึ่งได้แอบซุ่มอยู่ด้านบนนะครับและพระเอกก็ได้คิดในใจว่าน่าแปลกจริงๆที่พวกสี่ตระกูลหลักได้นำแกนจิตวิญญาณดาบมาซ่อนเอาไว้ที่นี่และมีผู้คุ้มกันเพียงคนเดียวอย่างนั้นหรอซึ่งทันใดนั้นนะครับผมอสูรค้างคาวนั้นก็ได้ทำการปล่อยมนต์อะไรบางอย่างเพื่อเข้าโจมตีซึ่งพระเอกนั้นก็รู้จักสัตว์วิญญาณตัวนี้เป็นอย่างดีเพราะเมื่อตอนที่พระเอกเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่นะครับเขาก็เคยได้เข้าต่อสู้กับสัตว์ตัวนี้มาก่อนซึ่งมันก็คืออสูรปีศาจค้างคาวยักษ์ซึ่งมีระดับแรงดันวิญญาณที่สูงมากๆนะครับและมันก็ได้ทำการแสดงพลังออกมา และทำการเข้าจู่โจมพระเอกในทันทีซึ่งพระเอกก็ได้บอกนะครับผมว่าทำไมอสูรสุดทรงพลังเช่นเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่กันและจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้ามาซัดกันอย่างดุเดือดซึ่งก็ถือได้ว่าพลังของมันนั้นก็แข็งแกร่งเอามากๆและก็ได้ซัดพระเอกจนกระเด็นอยู่หลายครั้งนะครับและจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการใช้วิชาโล่เพื่อป้องกันเพลิงนรกจากมันเอาไว้ได้นะครับและพระเอกก็ยังพบอีกว่า ผิวหนังของมันนั้นก็หนาพอๆกับตอนที่เขาเคยต่อสู้ด้วยในสมัยโตเป็นผู้ใหญ่ พระเอกจึงได้ทำการใช้วิชาดาบสายฟ้ากัมปนาทเพื่อเข้าโจมตีเพื่อทำให้อสูรนั้นก็ถึงกับโดนไฟช็อตและขยับตัวไม่ได้ทำให้พระเอกได้เข้าไปจัดการกับมันได้สำเร็จนะครับผมและจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปทำลายแก่นจิตวิญญาณดาบของสำนักแห่งนี้และพระเอกก็บอกว่าทีนี้ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกสี่ตระกูลใหญ่ยังเหลือไม้เด็ดอะไรอีกหลังจากถูกทำลายแก่นวิญญาณดาบไปแล้วและจากนั้นฉากก็จะตัดมาซึ่งพวกตัวร้ายนะครับก็ได้มาเจรจากับแม่ของพระเอกเพื่อขอยึดอำนาจในการดูแลเมืองแห่งนี้และสิบแปดราชวงศ์ก็ยังได้บอกอีกว่าตระกูลของพวกเขานั้นมียอดฝีมือมากมายที่คอยหนุนหลังอยู่ด้วยทำให้พวกเขาทำการปกป้องอาณาจักรได้ง่ายดายยิ่งขึ้นแตกต่างจากพระเอกที่ต้องปกป้องเมืองแต่เพียงผู้เดียวพร้อมกับเหล่าลูกศิษย์ที่มีไม่กี่ร้อยคนซึ่งเหล่าพ่อค้าก็ได้ถูกบังคับนะครับว่าเมื่อยามที่สี่ตระกูลได้ปกครองเมืองแห่งนี้ก็ทำให้การค้าและร้านค้าของพวกเขานั้นเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากทั้งที่ความเป็นจริงร้านค้าของพวกเขานะครับผมก็ถูกพวกคนรวยเอาเปรียบเป็นอย่างมากซึ่งจากนั้นก็มีคนมาแจ้งข่าวด่วนกับแม่พระเอกว่าพระเอกนั้นได้ดำเนินการตามแผนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่พระเอกจึงบอกให้ชายคนดังกล่าวนั้นกลับไปได้และแม่พระเอกก็ได้ยิ้มออกมาทำให้พวกหัวหน้าตระกูลก็ได้ถามนะครับว่าท่านยิ้มอะไรอย่างนั้นหรือแม่พระเอกจึงได้ตอบว่านั่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับท่านสักหน่อยพวกเรามาคุยกันเรื่องการเมืองการปกครองของสิบแปดราชวงศ์นั่นต่างหากที่สำคัญและก่อนที่พวกเราจะได้บทสรุปของวันนี้พวกท่านก็ห้ามออกไปจากที่นี่เป็นอันขาดซึ่งหัวหน้าตระกูลตวนก็ได้พูดขึ้นมาว่างั้นข้าขอยื่นข้อเสนอครั้งสุดท้ายเลยก็แล้วกันพวกข้านั้นจะเป็นคนปกครอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นแผ่นดินนี้เองห้ามน้อยกว่านั้นเป็นอันขาดและก็ขออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งทรัพยากรด้วยข้าหวังว่าหลิวหยุนลูกชายของท่านจะตอบรับแต่โดยดีนะไม่อย่างนั้นก็จะต้องเกิดสงครามระหว่างสี่ตระกูลใหญ่และสำนักดาบหวังเจียนเป็นแน่และที่สำคัญก็จะต้องให้หลิวหยุนเป็นคนลงมือจัดการประกาศต่อสาธารณะเองด้วยว่าเขานั้นจะยอมจำนนต่อพวกข้ายังไงล่ะ และแม่พระเอกนะครับก็เลยบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นหรือช่างน่าขันซะจริงสิ่งที่พวกท่านเรียกกันว่าผลประโยชน์ของบ้านเมืองข้าคิดว่ามันคือผลประโยชน์ของพวกท่านเองซะมากกว่าและพวกท่านนั้นก็หยาบคายมามากแล้วข้าคิดว่าพวกเรา ไม่มีเรื่องต้องคุยแล้วล่ะและสำหรับเรื่องเล่าในตอนต่อๆไปนะครับผมก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าพระเอกนั้นจะสามารถเอาชนะพวกสี่ตระกูลใหญ่ได้หรือไม่ซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องราวนะครับก็กำลังสนุกเข้มข้นเลยทีเดียวและสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมและถ้าหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็สามารถไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม